คุณคิดว่าประเทศไทยเหมาะกับการเลือกตั้งหรือไม่ ก่อนที่เราจะมาฟังคำตอบ เรามาฟังลักษณะนิสัยของคนไทยส่วนใหญ่กันก่อน คนไทยนิสัยใจดี เชื่อคนง่าย ขี้เกรงใจ และชอบให้อภัยคน นิสัยแบบนี้มันจึงเปิดช่องให้พวกนักการเมืองขี้โกงหลอกได้ง่ายๆ โดยการนำเสนอนโยบายขายฝัน สัญญาว่าจะให้โน่นให้นี่ หรือไม่ก็เอาเงินมาแจกเพื่อซื้อเสียง ด้วยนิสัยขี้เกรงใจของคนไทย พอรับเงินเขามาแล้ว ก็ต้องลงคะแนนให้เขา เพราะถ้าไม่เลือกก็จะรู้สึกผิด พอนักการเมืองชนะเลือกตั้งแล้วก็ไม่ทำตามสิ่งที่หาเสียงไว้ แล้วก็อ้างโน่นอ้างนี่ คนไทยก็เชื่อ แล้วพอใกล้เลือกตั้งครั้งใหม่ นักการเมืองก็เอานโยบายแจกเงินมาใช้ สุดท้ายคนไทยก็ลืมแล้วกับสิ่งที่เขาเคยหาเสียงไว้แล้วแต่ไม่ทำ ด้วยลักษณะนิสัยแบบนี้ คนไทยจึงตกเป็นเครื่องมือของพวกนักการเมืองขี้โกงได้ทุกยุคทุกสมัย แล้วแบบนี้คุณคิดว่าคนไทยเหมาะกับการเลือกตั้งหรือไม่ มีนิทานระหว่างผึ้งกับแมลงวัน วันหนึ่งมีการเสนอหัวข้อให้ผึ้งกับแมลงวันลงเสียงโหวตกันว่า ระหว่างขี้กับน้ำผึ้งอะไรหอมหวานกว่ากัน ผลปรากฏว่าแมลงวันชนะ เพราะแมลงวันมีจำนวนมากกว่าผึ้ง สรุปขี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่หอมหวานกว่าน้ำผึ้ง แล้วคุณคิดว่าประเทศไทยมีมนุษย์แมลงวันหรือมนุษย์ผึ้งมากกว่ากัน